เริ่มเลยค่ะ E
อี
แล้วก็
อีเรื่องเลยอ่ะคุณพ่อ
E แล้วก็อะไรคะ
二
เอ
三
อ
四
三
六七二三四五六七八九
เอาไปเรียงด้านหลังนะ
十
13 14 15 16 8
十七
7
18
8
19 20อ่ะ
20
มาพูดพร้อมกับซื้อนะ เอาใหม่นะคะหนึ่งสองสาม E
一、
二
二、
三
三、
四
四、
五
五、
六
六、
七
七、
八
八
八、
九
九、
十
10
11
1、
12
12、
13
二
13、
三
14
四
14
14
15
15
15
16
16
17
17
18
8
19
19
9
20
20
โอเค
12
ต่อไปร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ一二三四五六七
一二三四五六七
三四五六七，
八。
在这里，在这里，
在这里。
在这里。
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่ผ่านผ่านผ่านเก่งมากเก่งมากต่อไปเสี่ยวปายทู่
เดี๋ยวไป
เสียไป
โยกไปโยก
แบบ
ไปโยไป
ไป 眼睛可爱，这喜来
两只耳朵竖起来
爱吃可爱，爱吃喜欢可爱。
爱吃
หัวหัวอา
爱吃菜
奔
蹦蹦跳跳真可
爱
爱โอเคต่อไป อันไหนหัวภาษาจีนพูดยังไงหัว
ของเล่น
เถอ
โถถูกต้องไหล ไหล
ไป
เจียนปางถูกต้องหัวเข่า
จับอยู่ก็จับอยู่นั่นแหละ
อะไรนะ หัวเข่าอะไรนะ
จับเข่าอยู่
ซีอะไรนะคะซีอะไรนะ
บอกป๊าป๊า 读书在读书，
ชิคกี้พาย
อ่าซี
ที่ช่วยเข
ป้าป้า
เข่าแล้วเท้า
า
เจ้าพังเงา
ล่ะเท้า
在读书的。
เจ้าเจ้าโตสู้
ที่
อ่ะ เกี่ยวเท้าเก่งมาก
เดี๋ยวเท้า
ตาตาตา ตา
เรียนที่ตา
เหยียนจิงตา
เย็นจ้า
หูหู
โอตัว
ตัว จมูก
ตัว
จมูก
เรียน ปี
眼睛
โอเคปีปีอะไรปีอะไร
鼻子
ปีคือปลาปลา
จุยปา
嘴巴
โอเคจุยปลา ต่อไปค่ะมาดูในพอยต์คุณพ่อภาษาจีนพูดว่าจะมาซัว
จะมาเชื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณพ่อภาษาจีนพูดยังไงคะฮั่นอยู่จะมาซัว คุณพ่อ
ป้า
ป้าป้าคุณแม่
爸爸
คุณแม่
มามา
มามา
妈妈
เก่งมากพี่ชาย
哥哥，
กังคือ
哥哥，
เกอเกอค่ะไอเดียเกอเกอเก่งมากค่ะต่อไปพี่สาว
เจเจ
姐姐，
เจีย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 นะออกเสียงนี้นะคะ ต่อไปค่ะน้องชาย
ตีตี
弟弟，
ตี้ติต่อไปน้องสาว
ไม่ไม่
妹妹，
ไม่มาอ่านอีกรอบนึงค่ะบทที่หนึ่งตีอีค่ะ
第一课，
เป่าเป่าอีเจีย
宝宝一家，
ปัง
คนแรกป้าปะ
爸爸
读书。
มามา
妈妈
妈妈
เป่าเป่า
宝宝
ตูตู
嘟嘟
ฉิงฉิง
行行
学
หน้าที่สองเปิดหนังสือดูไปด้วยได้นะคะคนใส่หมวกกันเลยเป่าเป่า
宝宝
เสียงดังฟังชัดมากป้าปะ
爸爸
ฉิงฉิง
星星
มามา
妈妈
ตูตู
嘟嘟
เก่งมากไปเร็วเลยนะต่อไปค่ะอีจื่อเก้าอี้
椅子烧衣
อีจื่อเก้าอี้
椅子高衣
一
โอ้ไอเดียเสียงดังฟังชัดเลยเตียนสื่อจีโทรทัศน์
电视机了
เก่งมากค่ะหน้าต่อไปเส้นนี้พูดว่ายังไงแล้วไหนใครจำได้ เจนเจนจำได้
二
เหิงถูกต้องเหิงถูกต้องเด็กๆอ่านให้เราซื้อฟังเลยเสี่ยวปายทู่พร้อม
อ่ะ
หนึ่งสองสามเสี่ยวปายทู่
ไป ไป เรียน
两只耳朵竖起来
又起来
爱吃萝卜
爱心菜
爱吃菜
笨
爱
蹦蹦跳跳
真可爱。
爱
<laughs> 真可爱อ่ะมาบทที่สองโอ้วันนี้ไปเร็วทบทวนเสร็จละเร็วมากบทที่สองเลยนะคะบทที่สอง第二课
第二
你好
你好
ตั้งใจหาว
ตั้งใจ
สวัสดีตั้งใจ
สวัสดีตั้งใจ
เจนเจนหาว
真正好
สวัสดีเจนเจน
就是你真正
สวัสดีเจน
ไอเดียหาว
ไอเดีย
ไอเดีย
สวัสดีน้องไอเดีย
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 老师好
เรา
เราชื่อ
หา
สวัสดีใคร
สวัสดีคุณ
เราชื่อ
สวัสดีคุณครูสวัสดี老师มาดูหน้าต่อไปอันนี้เราจะสอนแล้วใช่ไหมดูที่สีฟ้าก่อนนะคะ你好
你好
คนแรกสวัสดีคนแรกป้าป้า好
爸爸好
สวัสดีคนที่สองมาม่า好
妈妈
妈妈好
สวัสดีคนที่สามเป่าเป้าหาว
宝宝好
และสุดท้ายใครคะคุณครูคนสุดท้ายพูดยังไง คุณครูคุณครูคนสุดท้ายคุณครู
老师好。
老师好
老师
ถูกต้องค่ะ
好。
มาดูในรูปมาดูในรูปใคร เสื้อแดงหมวกแดงสวัสดีใครคะหมวกแดงสวัสดีใครคะ หมวกแดงสวัสดีใครเอ่ย ปอปาสวัสดีใครคะ
สวัสดีเจ๊เจ๊
ปอปาสวัสดีถิงถิงถูกต้องแล้วถิงถิงสวัสดีใครคะเก่งมากเลย ดูในรูปแล้วดูในรูปแล้วถิงถิงสวัสดีใคร หมวกสีแดงนี่ชื่ออะไรแล้วหมวกสีแดงชื่ออะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เปล่าชื่ออะไรเปล่าอะไรเปล่าอะไร
เป้าเป้า
เปล่าเปล่าเปล่าหาวมาดูรูปที่สอง คนเสื้อม่วงสวัสดีใครครับคนเสื้อม่วงสวัสดีใคร
สวัสดีคุณ
สวัสดีคุณครู
อ๋อเป่าเปาสวัสดีคุณครูก่อนใช่ไหมอ่ะเป่าเปาสวัสดีเหล่าซื่อหาวถูกไหม
老师好。
แล้วเหล่าซื่อสวัสดีใครคะ
สวัสดีเป่าเป่า
โอเค รู้เรื่องเก่งมากหมิงปายเหินชงหมิง มาดูรูปที่สามเอาละป่าเปาสวัสดีใครคะ
คุณพ่อ
คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อภาษาจีนพูดยังไง
ป้าป้า
ป้าปาหาวแล้วป้าปาสวัสดีใครคะ
สวัส
สวัสดีใครป้าปาสวัสดีใคร ใครเอ่ยหมวกสีแดงชื่ออะไรเอ่ย
ดีแดง
อ้าวป่าเปาเก่งมากมาดูรูปต่อไปดูรูปต่อไป เอาล่ะ ป่าป้าสวัสดีใครเอ่ยกำลังทำขนมเลย
มา
มามาถูกต้องมามาถูกต้องแล้วมามาสวัสดีใคร
เป้า
อ้าว โอเค มันดูหน้านี้มาดูหน้านี้การบ้านอยู่หน้านี้แหละเดี๋ยวการบ้านอยู่หน้านี้นะเดี๋ยวเราซื้อให้เด็กๆนะคะขีดเส้นสู้เด็กๆรู้จักเส้นปะไหม
รู้จัก
รู้จักเส้นปะเป็นยังไงคะ เส้นปะหน้าตาเป็นยังไงคะ ไหนเจนเจนอธิบายเราซื้อฟังหน่อยเส้นปะหน้าตาเป็นยังไงคะ
หน้าตา
ของเส้นปะเส้นปะคือหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย หน้าตาเป็นยังไงเอ่ยเด็กๆมาดูรูปเห็นไหมเด็กๆเห็นในรูปไหมเห็นเส้นปะไหม
เห็นค่ะ
เส้นปะมันเป็นเส้นจุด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 ใช่ไหมคะเห็นไหม
เขียนว่า
เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะขีดตามเส้นจุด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 ให้มันไม่เป็นเส้นจุดจุดจุดให้มันเป็นเส้นตรงๆเลยยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ ยาก
ไม่ยากพอขีดลงมามันจะเรียกว่าเส้นสู้ พอขีดตรงเสร็จแล้วเส้นสู้มันคือสู้
ใช่สู้
โอเค
สู้
ใช่ ถ้าขีดเสร็จแล้วมันคือสู้แล้วจากนั้นเด็กๆทำอะไรรู้ไหมคะถูอะไรรู้ไหมถูเหยียนเซอร์ถูเหยียนเซอร์คืออะไรใครรู้บ้างถูเหยียนเซอร์คืออะไร
สู้ไปเลยอ่ะ
เอาสีไปทำอะไร
ระบายสี
ระบายส
ระบายสีอียู่
ก่อนที่เด็กๆจะไปทำนะคะเด็กๆมาดูก่อนว่าอันแรกคืออะไร เราจะสอนอ่านก่อนนะคะเห็นไหมมันมีโหจือมีโหจือโหจืออะไรโหจือคือตัวอะไร โหจือคือตัวอะไรกันแลบลิ้นอยู่แลบลิ้นอยู่โหจือคือตัวอะไรคะแลบลิ้นอยู่
ลิง
ลิงแล้วตัวที่สองหันหลังคือแมวแมวหันหลังคืออ่านว่ายังไงใครรู้บ้างเสี่ยวอะไร เด็กๆเคยฟังเพลงนี้ไหม我们一起学猫叫一起喵喵喵喵喵
หนูเคยฟัง
หนูเคยฟัง ดังนั้นแมวนะคะภาษาจีนเรียกว่าเสี่ยวเมา
เดี๋ยวมา
แมว
เสี่ยวเมาเสี่ยวเมาจะร้องเมียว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 
มีชากระจาโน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 
อะไร no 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 โอเค
แต่เหมือน
อ๋อตั้งแต่จะเป็นแมวอ่ะจะเป็นเสี่ยวเมาเหรอแล้วสุดท้ายอะคะสุดท้ายคือตัวอะไรเอ่ยสุดท้ายคือตัวอะไร
กระต่าย
ภาษาจีนพูดยังไง เสี่ยวอะไร
จะไปทู
จะฟัง่
โอเค ถูกต้องนะคะเราซื้อจะมาสอน3อย่างนี้นะคะ3อย่างนี้เขาเรียกว่าสัตว์เนาะสัตว์ภาษาจีนพูดว่าพูดตามเราซื้อนะ ต้งวู่ ต้งวู่
ต้อง
ต้งวู่แปลว่าสัตว์
ต้องงู แปลว่าสัตว์
เก่งมากเลยตั้งใจเสียงดังที่สุดตอนนี้อ่านทุกคำเลยต้งวู่แปลว่าสัตว์
ต้องงูแปลว่าสัตว์
อีกรอบนึงค่ะต้งวู่แปลว่าสัตว์
ต้องงู
อันที่สอง อันที่สองคือปราสาทอยากไปอยู่ปราสาทไหมปราสาทเอลซ่าใช่ไหมใช่ปราสาทเอลซ่าไหม ใช่ปราสาทนั้นปราสาทเอลซ่าใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ปราสาทน้ำแข็งใช่ไหมเดี๋ยวเด็กๆระบายเอาเป็นปราสาทน้ำแข็งก็ได้เนาะเอาเป็นสีฟ้าก็ได้เนาะเอลซ่าปราสาทน้ำแข็งเป็นสีนะสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะโอเคปราสาทพูดตามเราซื้อเป็นภาษาจีนก่อนนะเด็กๆจะได้จำได้ด้วยนะคะโอเคมีไป
โอเค
โอเค กงเตี้ยน
กงเตี้ย
กงเตี้ยน
กงเตี้ย
กงเตี้ยน
กงเตี้ย
กงเตี้ยนปราสาท
กงเตี้ยปราสาท กงเตี้ยปราสาท
อีกรอบหนึ่งนะคะ
กงเตี้ยปราสาท
โอเคค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะตงวู่สัตว์
ตงวูสัตว์
กงเตี้ยนปราสาท
กงเตี้ยปราสาท
เก่งมากเสียงดังฟังชัดต่อไปเส้นอะไรเอ่ยเส้นอะไรแล้วที่เราซื้อให้เขียนมาเส้นอะไรแล้วเหิงกับอะไร
ถึงกับ
เหิงแล้วก็อะไรขีดลงขีดลง
สู้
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 เก่งมากสู้ มาดูหน้าสุดท้ายหน้าสุดท้ายหน้าสุดท้ายละมีหมีพยักหน้ากับมีกระต่ายกำลังจับมือใช่ไหมคะหมีพยักหน้าดึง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 อยู่อุ้ยตั้งใจไม่มึนหัวเหรอคะ ไม่มึนหัวเหรอ
ไม่มึน
เอาไม่มึนอ่ะเดี๋ยว ลองตามซื้อนะคะ你好
你好
你好点点头
你好点点头
เตียนเตียนโถต้องพยักหน้าด้วย你好点点头
你好เปลี่ยนเปลี่ยนผม
เก่งมากเจนเจนต่อไป
เป็นหู
ยืดมือมาจับกันยืดมือมาจับ你好握握手
你好
จับมือด้วยจับมือด้วย你好握握手
你好我手
เก่งมากอีกรอบหนึ่งนะคะ你好点点头
你好เป็นเป็นโถ
<laughs> เตียนเตียนโถ เอาใหม่นะ你好点点头
วนรอบก่อนนะ
หา
你好
เรียน
你好เป็นโห
เก่งมากค่ะตั้งใจ你好握握手
你好
<laughs> 是谁有礼貌？
是谁有礼貌？
我们小朋友
小朋友。
อุ้ยเดี๋ยวซื้อพูดเร็วไปเหรอ我们小朋友
小朋友。
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถูกค่ะ我们小朋友
我们小朋友。
เก่งมากค่ะไอเดียซื้อเสียงไอเดียด้วยดีมากค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ我们小朋友
小朋友
我们ด้วย我们
我们
小朋友
小朋友
你好สวัสดี
你好สวัสดี
你好点点头
你好点点头
สวัสดีก้มหน้าพยักหน้าสวัสดีก้มหน้าเนาะ
สวัสดี ก้มหน้า
你好握握手
你好我是
สวัสดีแล้วก็จับมือกันจับมือกัน你好握握手是谁有礼貌ใครนะที่มีมารยาทใครนะที่มีมารยาทใครมีมารยาท我们小朋友
小猫，
我们
我们
小朋友
小朋友
พวกเราเด็กๆอย่างพวกเราไง คนที่มีมารยาทก็คือเด็กๆอย่างพวกเราไง ใช่ไหมคะเพราะนั้นดังนั้นนะคะ เด็กๆเจอใครก็ต้องก้มหน้าด้วย เดินผ่านผู้ใหญ่ก็ต้องก้มหน้า เจอผู้ใหญ่ก็ต้องสวัสดี ใช่ไหมคะ ต้องหนีห่าวเนาะ จะได้เหี่ยวหลี่เมามีมารยาทเนาะ มีไปมาใช่ค่ะ ต้องค่ะ อีกรอบนึงนะ เดี๋ยวซูจะปล่อยแล้ว โอเคไหม รอบนี้เอาเสียงดังๆนะ你好
你好
เก่งมาก你好点点头
你好点点头
<laughs> เร็วจัง你好握握手
你好我好
是谁有礼貌
谢谢我的妈
我们小朋友
我们小朋友
เหนื่อยยังเหนื่อยหรือยังเลยเลยยังเหรอถ้ายังขออีกรอบหนึ่งนะเอาให้จำได้เลยนะ
ยัง ค่ะ
โอเคไหมคะได้ไหมคะ
โอเคค่ะ
ได้
อีกรอบนึงดังๆพูดตามหลักซื้อให้ถูกต้องหลักซื้อจะบอกช้าช้าเอาแบบช้าช้าเลย你
ชัด
好
你好
你好点点头。
你好点点头。
你好握握手。
你好，
握握手。
是谁有礼貌？
是谁有礼貌？
我们小朋友。
我们
小朋友。
โอเคค่ะ ตั้งตั้งตั้ง
ตั้งตั้ง
谁最棒？
谁最棒？
我最棒。
我最棒。
ตบมือตัวเองหน่อยค่ะวันนี้ตั้งใจเรียนมากเลยเก่งมาก ถ้างั้นมาบอกลาเหล่าซือก่อนนะ เสียเคอ
เสียเคอ
ฉีลี
ฉีลี
อูลาซือใจเจียน
อู老师再见。
เสียเสียอูลาซือ
谢谢吴老师。